And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try.
อ่ะอ้าวใครมาอะไรเนี่ย อ๋อคุณนั่นเอง อ่ะสวัสดีครับ อ่าก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องของผมตอนที่ผมยังเป็นแพะน้อยน่ารักไร้พิษภัยมุ้งมิ้งเนี่ยอะไรก็ว่าไป โอเคเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวของผมกันเลยดีกว่า อ่านี่มัน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เห็นมนุษย์เขาเดินได้เราลองเล่นบ้างดีกว่า เขาเรียกอะไรนะอ๋อเครื่องออกกำลังกายนั่นเองโอเคเราเล่นบ้างดีกว่าโอ้โฮลี่โอ้โหโอ้โห สวนสยามทะเลกรุงเทพเปิดแล้วฮะสวนสยามทะเลกรุงเทพหนูจะเล่นสวนสยามไหนสวนสยาม เย้นั่นไงสวนสยาม มันแป๊บ เอาเอาเกือบล่วง เป็นสนามโต้คลื่นดีกว่าหนูฝันว่าจะเป็นแพะที่บินได้ หนูมีความฝันอยากบินได้ แล้วความฝันของหนูจะเป็นจริงก็วันนี้ แม่ขอบคุณมาก เฮ้สวนสยามเลกรุงเทพปิดไปแล้วอืม เอาอีกเอาอีกเอาอีกขออีกรอบเราไม่ต้องไปได้ไกลกว่าเดิม เราเตรียมตัวนะ สวนสยาม ทะเล กรุงเทพอ้าว อะพวกเขาร่วมตัวทำอะไรกันน่ะ เราจะมาพูดถึงไอ้แพะบ้าที่มันอยู่ในเขตแถวนี้นะ มันเป็นแพะบ้าจริงๆชอบทำร้ายคนอื่นไปนู่นอ้าวด่าผมเหรอ คุณด่าผมทำไม ทำอะไรผิดนะ ทำอะไรผิด ทำอะไรผิดอ้าว ทำอะไรผิด นั่งนั่งสวดอ่าตะปะตะปะทะเยอปาติเคเทอะไรเทอะไรไม่ต้อง เป็นแพ้น้อยอะไรผิดภัยไปดีกว่าเอ้าหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตอนนี้เราก็ได้มาปาร์ตี้แพ้น้อย นะของผมผมเป็นคนชวนทุกคนมาเออจะมาทักทายทุกคนฮัลโหลทุกคนสบายดีไหมสบายดีใช่ไหมโอเคเย่สบายดี อ้าวคุยโทรศัพท์เหรอเดี๋ยวนะ ทำไมไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีโทรศัพท์นี่ นายโกหกนายไม่มีโทรศัพท์อืม โอเคทุกคนปาร์ตี้เลิกแล้วไปกลับบ้านได้ ตอนนี้เราก็ได้มาเจอเพื่อนของเราแล้วนะครับ แม่ ทักทายกันเรียกฟลับ อ้าวเพื่อนเป็นไร อืมอืม ไม่เป็นไรเรามีเพื่อนอีกคนนึง ไอ้เธอฮัลโหลอ้าว อืมทำไมเป็นอย่างนี้สปิน อืมโดดสปินอัดหน้า อ่อนแป๊บครอกปีอะนี่มันคืออะไรอะ What the fuck นี่คือแพ้บินได้แพ้บินได้ นอนแป๊บขอกรีคลอก กิ่งนอน อืมง่วง คลอกฟรีคลอกฟรีโอ้โอ้อะไรเนี่ยอ้อ คลอกฟรี ตอนนี้ก็มีบุคคลคนใจดีนะรับหนูมาเลี้ยงนะโอ้โหขอบคุณมากแม่ พ่อ อ่าจะท้าทายกับพ่อกับแม่ด้วยกันเรียกพ่อ อ๋ออ้าวพ่อแม่เป็นไร แม่เป็นไรแม่เป็นไรไม่พ่อแม่พ่อ ไม่เป็นไรหนูไปหาพี่ก็ได้อืม บาสเกะกะ อ่ะพี่ของหนูพี่ของหนูพี่ของหนู พี่ของหนูอ้าวพี่ หลังจากที่ผมได้เจ้าของมา ผมก็มาหางานทำที่ ปั๊มปั๊ม power แล้วนะ อ่านี่ลูกค้าคนแรกใช่ไหมครับเอาอะไรเป็นซิงเกิลหนึ่งน้องโอเคได้เอาไปโอ้ holy shit พี่อย่าเพิ่งฆ่าตัวตายไม่ คุณครับอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายครับเดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยไป อย่าช่วยฉันฉันไม่อยากจะชีวิตอยู่แล้ว ฐานะยากจนเมียก็ทิ้งไม่ครับผมจะช่วยพี่นะ แม่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวจะขึ้นไปช่วย ผมมาช่วยคุณแล้ว ไม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วโลกใบนี้มันจะโหดเลย พี่เป็นไรไหม มา หนูไม่เกี่ยวหนูไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น วันนี้แพ้จะมาแว้นให้ดูนะ ดูให้ดีแพ้แว้นแล้ว ดูนะแพ้จะแว้นให้ดูแพ้จะบินแล้ว three two แล้วก็ one โอเค อาตาตาปัจจเยอปาติเทเทนาอปัจจยะอปติถึงวันนี้เราจะมาดูสติการบินของเขา อือหือไปแล้วนะ ไม่เป็นไรเรายังมี slow motion อีกรอบหนึ่งเนี่ยเตรียมตัวดูให้ดี จับตาดูจับตูดให้ดีๆเนี่ย เขาจะชนไหมชนไปแล้วอือหือพี่แกยังทนได้นะอึดจริงๆนะ โอ้โหพอเหอะอันน่ะอันนี้ก็คือผู้กล่าวคนที่สองที่จะมาบินให้เราดูนะเตรียมตัวจับตูดจับตาดูดิอือหือไม่บินอีก ไม่ได้เข้าไป เอาอีกรอบหนึ่ง อือหือไปแล้วโอ้โหเข้าป่าไปแล้วคุณคิดว่าแพ้จะบินจะขึ้นรถได้ไหมดู เฮ้ย ตอนนี้เราก็มาเจอบ้านของเจ้าของสร้าง Game ไปแล้ว เราจะไปสัมภาษณ์เขากันดีกว่านะฮะ อ่า บริษัทชื่อว่า Coffee Stain นะ ดูบ้านค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่ นี่นะครับ ตอนนี้เขากำลัง นี่เขาเป็นการสร้างกราฟิก กราฟิกยาอะไรมากมาย กราฟิกยามากมายไม่เอา หนูไม่ชอบ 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 เดี๋ยวเราดูพี่คนนี้ดีกว่า อ้าว พี่ทำอะไรเล่นเฟซเหรอ เล่นเฟซได้ไง ทำไมไม่ทำงาน พี่คนนี้อ่ะ พี่คนนี้ก็เล่นเฟซน่ะ ไม่มีใครทำงานเลย เราขึ้นไปดูชั้นสองดีกว่า อืม ชั้นสองมี Game ด้วย เล่นยังเนี่ย กด อาร์ สินะ อ้าว เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ อืม มีแฟบปี้โกดด้วย เล่นไงไว้ เล่นไง เล่นไง ตึ๊บ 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 เออไม่เอา เอาใหม่ อีกรอบหนึ่งอ่ะ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ เอา เอา อ่ะ โอเคพอ อันนี้ก็เป็นการสร้างโครงนี่ไงเรา อ่า พี่ครับ ขอบคุณที่สร้างตัวผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ อ้าว แล้วนี่ทำอะไร นั่งทำไม นั่งทำไม ทำไมไม่ช่วยทำงาน ฮะ อันนี้เป็นศึกตัดสินระหว่าง ฝ่ายน้ำเงิน แพะน้อยซอยยิกยิก กับฝ่ายแดง แพะใหญ่น้ำตาลภูเขา อืม เริ่มแล้ว เอาตอนนี้แพะน้อยได้ทำการถีบแล้วพุ่งเข้าไปถีบ ถีบแล้วพุ่ง ทำให้ frame rate กระตุกมากเลย อืมกำไม่ใช่ อ่า แพะ เอามาทำไมเนี่ย มาทำไมนอนไป อืม นั่นแหละ ต่อไปนะ เป็นการต่อสู้ระหว่างแพะน้อยซอยอีกและ แพะขาวน้ำกระจาย อืม เป็นราวที่สามแล้ว กระทืบมัน ทืบมัน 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 เรียบร้อย ต่อไปรอบสุดท้ายระหว่าง แพะขนหัก ไอ้แพะไม่มีแพะขนถูกตัดกับ แพะน้อยซอยยิกยิกฝ่ายใดเป็นฝ่ายชนะ อืมมาลุ้นกัน อืม ยอมเหรอคิดจะยอมเหรอฮะคิดว่าจะยอมเหรอ เรียบร้อย แพะน้อยซอยยิกเป็นฝ่ายชนะ เย้ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดตอนที่ผมยังเป็นแพะน้อย น่ารักมุ้งมิ้งไร้พิษภัย ขอ ก็เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แม่ さよならบ๊ายบายครับแม่